มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้งครม.อิ๊งสอง ใครนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีตัวไหนบ้าง หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้ รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและก็แต่งตั้งรัฐมนตรีความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน ตามประกาศลงวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าได้มีรัฐมนตรีลาออกจากบางตำแหน่งและสมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างและปรับปรุงรัฐมนตรีบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่การบริหารราชการแผ่นดิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งห้าห้าแปด ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและก็แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ค่ะ ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายอิทธิสิริรัตยากรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายพิชัยนริพพันธ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายเดชอิศขาวทองพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี สอง แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายอรรถกรศิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกหนึ่งตำแหน่ง นางนฤมลพินโยสินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาว ลินทิพร วิรินทร์วัชระโรจน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเทวัญ ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอนุชาสะสมทรัพย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายชัยชนะเดชเดโชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ